สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้ะ มื้อนี้ ฝนตกเบิดคืน บ่ได้เฮ็ดแนวกินพี่น้อง ได้อิหยังเนี่ยพี่น้องว่า ได้ข้าวขาหมู มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า
เดี๋ยวปรับกล้องกันพี่น้อง ปรับจังไดปรับเบิดแล้วพี่น้อง สัตว์บ่ อ๋อ ไอ้สัตว์ทำนี่ละ ไอ้ละเป็นหยัง นอน ตื่นบ่
ตื่นแล้วเอาผ้าออกนะ
ตื่นบ่ ลุกบ่ เอาหยัง
นี่
เอาหยังลูกเอาหยังไปหาแม่ไป โอ้ มามา มา ลูก นั่น
หันขวางหันขวาง
นั่นเล่นอยู่นี่เด้อ เด้อ นั่นเล่นอยู่นี่
แม่อยู่นี่ แม่กินข้าวกันเด้อกินข้าวข้าวเดียวเด้อ
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม ข้าวขาหมูมันนี่เห็นบ่นี่ อาจสิบ่ซัดปานใด นะ
ประสาทอีกละ
ปรับกล้องมาท่านได้อยู่ เดี๋ยวให้สร้างจงมาปรับให้อยู่ นี่ใส่น้ำจิ้มเข้าไป มาเด้อมาเด้อสุภูสุคน ขอโทษขออภัยเนาะ เนื้อปากเนื้อข้อเนาะ มันขาหมู น้ำจิ้ม ไข่ ตุ้ยตุ้ย ครับปะ ราด แม่ป้าไปกินน้ำส้มบ่ เอาใส่มัน กินบ่
อ่า
จ้ะ ขาหมูมันต้องกินมันๆ เงาปากเงาข้อดีครับ เนาะ บักแตง
มากิน
กินแล้วมันหนาใส จะมากินกับ ลูกสาวกับ หลายอยู่พี่น้อง ว่า เสียงพัดลมไหมปิดจะบานเลยล่ะครับ
ฝนตกเบิดตกแต่ตีสอง ตีหนึ่งตีสองพี่น้อง เพิ่งเช้าหมู่เช้า น้ำท่วมร้อยเอ็ด
ท่วมอยู่บ่
ท่วมเป็นบางหม้อง
ก็เห็นก็จะสูบน้ำออกจากน้ำอยู่สิจะว่า
มองอัน มองที่เข้าไปเบิ่งภาพวาดน่ะ ครึ่งเอิกมีล่ะ
เจ้า กับข้องเนาะ
เพิ่นบอกว่าถ้าครึ่งเอิกมีร้อยเอ็ดท่วมเนี่ยก็ครึ่งแล้ว
เจ้า
เออก็ท่วม
เครื่องเอิร์กมี
มันเป็นรูปหมีรูปใหญ่ๆนะพี่น้อง เป็นภาพวาด
แซ่บแต่ละพี่น้อง อะ ถึง
แม่อิ่มแล้ว
อิ่มด้วยครับ
จ้ะ มันเขาไปได้
แม่นแล้วกิน ขนม
แม่น ที่ละขั้นข่อยกินอีหยังมื้อเช้าก่อนเขา ข่อยสิกินเขาบ่ได้ โอ้ยมีแฮงใจ
ก็ขออภัยนำที่กล้องบ่ทันชัดปานใด
ว่าแม่นเฮ็ดเป็นแล้ว
ปรับบ่ได้นะ ไอ้เธอเป็นมึนล่ะ เอาปรับบ่ได้
เอาวางมื้อเช้านี้คือเฮ็ดได้ค่ะ
จักบ่
แหะ
มันก็ยังเบลอๆอยู่เด้ แล้วให้จงมาปรับทางอื่น
ปรับไว้เลยบ่ต้องหมุนเข้าหมุนออกมา
ต้องปรับ โหมดมันก่อน เนี่ย เสียงเล็กน้อยให้
แม่นอยู่บ่ เนี่ยนอนถ่า
นอนถ่าแม่
แม่ล้างมือก่อนลูกแป๊บเดียว
กินกับกระเทียมแซ่บ
พ่อ กระเทียมจีบหน่อยป่ะ
พอแล้ว อิ่มแล้ว เออ โอ้ อยากกินน้ำมันๆ เด้แต่หน่อย ปากหัว กินไหม
แป๊บเดียว 5 โมงแล้ว แป๊บเดียวอะ
5 โมงบ่
แม่น พ่ออะ นั่ง
วันนี้บ่มีงาน
มีส่งแล้วดิ
ส่งแล้วอ่ะฮะ ส่งบายบ่ เอาบาย ชัดปะ
มันก็เบลออยู่ เมาเหล้าบ่กล้องเนี่ย
เรื่องคนบ่
กล้องขี้เหล้าก็ขี้เหล้าทุกคน แม่นฝนสิมาอีกแล้วบ่ คือครึ้มแท้
กล้องขี้เหล้าวะลูก
พี่เน่อาบน้ำปะลูกปะ พี่เน่ พี่เน่จ๋า
ยิ้มพี่น้อง
หวานจังเลย
ยิ้มครับ
ทำไมหนูยิ้มหวานจังลูก ฮะ นี่ พี่เน่จ๋า
แพรวาว่า กล้องขี้เหล้ามันก็มัวคือยังขี้เหล้า
พี่เน่
โอเคพี่น้อง ไปก่อน แซ่บๆ แซ่บมาก ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเนาะ สวัสดีครับ เดี๋ยวสิปรับปรุงใหม่ เดี๋ยวสิให้น้องจงมาแก้ให้
สวยที่สุดเลยในสายตาแม่
ขอขอบคุณ ขอบคุณครับผม ไปก่อน บ๊ายบาย
สวยที่สุดเลยใน